สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดวงเฉพาะกิจเย้ว้าว นี่ก็วาร์ปนะคะ เขาเรียกว่าเข้าปีเต็มๆของมะเส็งเรียบร้อยแล้ว รวมถึงนะคะเราก็จะได้ทำการเปิดวาร์ปว่าวันที่ 1 กุมภาดวงใครจะเฮงดังและก็ปังรวยกันหรือเปล่านะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปเปิดวาร์ปนะคะ อย่าลืมมีสติและมีวิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง รวมถึงนะคะ การดูดวงครั้งนี้ไม่ใช่ของท่านใดท่านหนึ่งนะ เป็นการดูดวงในองค์ประกอบโดยรวมนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ปุ่มตรงนี้เอาให้หมดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมอนะ ฝากกันด้วยนะจ๊ะ ไม่เป็นการเสียเวลาพี่หมอก็ว้ามาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดวงเฉพาะกิจ ดวงเฉพาะกิจ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ได้แก่โป๊ะโอ้โห คุณมาติดไพ่2ดาบนะคะ ตอบตรงๆ ใครที่เกิดวันจันทร์และอยากได้คำว่าเฮงดังปังรวย รับเทศกาลตรุษจีน คุณจะต้องคิดดีพูดดีและปฏิบัติดี เพราะคุณมาติดไพ่2ดาบ อย่างที่บอกว่าคำพูดคำจาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ทำให้ลาภเนี่ยหายหมด อย่าลืมนะคะณเมตตามหานิยมอยู่ที่การพูดกันจาพูดดีๆนะจ๊ะ และถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ signature ในการทำบุญก็เน้นเกี่ยวกับพวกมูลนิธิกล่องเสียง หรือว่าผู้ป่วยที่เป็นปากแหว่งเพดานโหว่นะคะ ดวงคุณจะได้เปิดและฟันตรงๆ อย่างที่บอกว่าใจเย็นๆ ใครที่เกิดวันจันทร์นะคะ พิมพ์คอมเมนต์เลยว่าปากพารวย อย่างน้อยมีสติก่อนพอจะด่าเอ้ยพี่หมอซันบอกปากพารวย หยุดด่าเลย เขาเรียกว่าจะได้เกิดณเมตตาและรับแต่สิ่งดีๆนะจ๊ะตอนนะคะ วันอังคารวันอังคารโป๊ะอู้ วันอังคารนะคะ ติดไพ่5ไม้เท้า ไพ่5ไม้เท้าตัวนี้คือไพ่ของการขัดผลประโยชน์ ขัดแย้งนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของใครๆก็ไม่ค่อยรักสักเท่าไหร่ ใครเกิดวันอังคารเข้าเดือนกุมภาต้องใจนิ่งๆ ใจร่มๆ ทำไมต้องบอกประโยคนี้ไหม เอาจริงๆ พื้นฐานดวงคุณอะ ดีมาก รายสัปดาห์ดี รายเดือนดี แต่บางทีเหนื่อยหนัก เพราะทำไมไหมงานมันเข้ามาประดังประดา ไอ้นั่นก็เอา ไอ้นี่ก็เอา ไอ้นู่นก็เอา บางทีเหนื่อยปุ๊บอารมณ์เราเสียและนอนน้อย ใครเกิดวันอังคารนะคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยว่า พักผ่อนเยอะๆ เพราะอย่างน้อยการนอนมันทำให้คุณมี energy มีเลือดแรงสูบฉีดให้ไปทำงาน แล้วที่สำคัญมันจะทำให้เราเห็นภาพลักษณ์อะไรได้กว้างมากมายก่ายกองค่ะ signature ในการทำบุญอารมณ์เสียทะเลาะเยอะก็ทำบุญเกี่ยวกับพวกหมาแมวจรจัดนะคะ จะได้ผ่านพ้นวิกฤตนะจ๊ะ สู้ๆจ้า ต่อนะจ๊ะวันพุธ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 โป๊ะโอ้โห วันพุธนะคะมาติดไพ่ The Death ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ไพ่ตัวนี้บางทีอยู่ที่ความคิดความอ่าน ใครเกิดวันพุธไม่ว่าพุธกลางวันและพุธกลางคืนพิมพ์มาเลยนะคะว่าฉันจะรวย อะไรจะเกิดขึ้นฉันจะรวยไว้ก่อนอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดแต่อย่างน้อยเรามีกินมีใช้มีเก็บก่อนเพื่อนแต่ไม่ใช่โอ้โหพอไอ้นี่จะเกิดปุ๊บโอ้ยท้อแท้ไอ้นี่จะเกิดปุ๊บโอ้หมดอะไรแต่อย่า no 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 ไม่นะคะพยายามดึง energy และบอกตัวเองว่าฉันจะรวยหรือท่องไว้เลยใครจะเป็นเศรษฐีฉันละสิฉันละสินะคะแล้วก็ที่สำคัญ ทำบุญเกี่ยวกับพระประจำวันเกิดให้กับตัวเองบ้างนะคะแล้วก็อย่าท้อค่ะท้อมีไว้ให้ลิงถือฟันตรงๆจ้า ก็ผ่านพ้นไปแล้ว3วันยังไม่เจอวันที่บอกหวานเจี๊ยบๆเลยนะจ้าแม่จ้าพ่อจ้าเดี๋ยวมาต่อวันพฤหัสนะผู้สถาที่เกิดวันพฤหัสดวงเฉพาะกิจเปาะโอ้ คุณมาติดไพ่6ถ้วยคอยยิ้มหวานๆกับเขาบ้างล่ะ ไพ่6ถ้วยนะคะใครเกิดวันพฤหัสบดียืดอกและพิมพ์คำว่ารักครอบครัวหรือครอบครัวพารวยได้หมด เพราะว่าไพ่6ถ้วยนี้คือไพ่ของครอบครัวมีความสามัคคี happy ending เป็นไพ่ของการเฉลิมฉลองเป็นไพ่ของการที่ยิ้มไปทั้งครอบครัวและที่สำคัญครอบครัวอาจจะพารวยกันยกรถเลยนะคะหรือพารวยกันยกบ้านกันเลยนะจ๊ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะมีโอกาสนะคะก็ทำบุญกับพระในบ้านก็คืออาจจะพาพ่อแม่ไปรับประทานข้าวหรือว่าพาพวกท่านไปเที่ยวนะคะอย่างน้อยการเติมเต็มชีวิตให้กับตัวเองมันคือรอยยิ้มที่ทุกคนอยากได้และที่สำคัญเหนือกว่าสิ่งใดต้องพูดคำว่าคนเกิดวันพฤหัสรักครอบครัวรักคนในครอบครัวท่านมากจริงๆท่านมากจริงอาจจะปากเสียหน่อยอาจจะบอกเป็นคนดูแบบดื้อๆรั้นๆหน่อยแต่เอาเข้าจริงๆอ่ะเป็นคนรักครอบครัวสูงค่ะ very good วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์เปาะโอ้วันศุกร์มาติดไพ่3เหรียญนะคะโอ้โหใครที่เกิดวันศุกร์นะคะพิมพ์มาเลยค่ะว่ากระเป๋าตุงไม่ใช่เป๋าตังนะกระเป๋าตุงโอ้โหคนเกิดวันศุกร์เนี่ยยิ้มหวานเจี๊ยบเพราะว่าที่ผ่านมาคนเกิดวันศุกร์หาเงินไปแต่ออกเยอะแยะไก่กองไปหมดแต่วันนี้ไพ่การเงินคุณเปิดแล้ว3เหรียญเกิดแล้วบอกตรงๆว่าเงินมันจะไหลมาเทมาเพราะที่ผ่านมาไม่ใช่แค่ช่วงนี้แต่6เดือนคุณนึกไปเลย6เดือนเงินออกฟุบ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 มีคนมาหลอกมาลักแต่ไม่มีใครจริงใจเลยสุดท้ายตักติ้งโหน่งแต่วันนี้ได้แล้วเอาให้ได้เอาให้โดนเอาให้อยู่นะคะอย่างน้อยเติมเงินในไหกันก่อนนะจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋าฟันตรงๆหวานเจี๊ยบ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์วันเสาร์โป๊ะโอ้โห คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คุณมาติดไพ่ เจ็ดเหรียญทรัพย์ในดินสินในน้ำไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ เป็นไพ่ของเจ้าที่เจ้าทางให้โชคให้ลาภพระแม่ธรณีให้โชคให้ลาภฟันตรงแล้วก็หวานเจี๊ยบ ใครที่เกิดวัน เสาร์นะคะ พิมพ์มาเลยค่ะว่าเจ้าที่ให้โชค เจ้าที่ให้โชค และคิดอะไรไม่ออกไหว้เจ้าที่เปิดทรัพย์เปิดโชค และที่สำคัญคิดอะไรไม่ออก บ้านเลขที่ท่านนั่นแหละ จะบวกไปบวกมาบวกมาบวกไปนั่นแหละ มันจะมีรอยยิ้มอยู่ในบ้านเลขที่ รวมถึงใครเกิดวันเสาร์ที่ต้องการกู้บ้านหรืออยากมีอสังหาริมทรัพย์เพิ่มบ้านคอนโด ส่วนไร่อะไรที่เกี่ยวกับพื้นดินคุณจะได้แน่นอนฟันตรงๆ ยินดี congratulation ด้วยนะจ๊ะ ก็จะหมดแล้วนะคะ เราก็ทำนายวันต่อวันเขาเรียกว่า 1 ต่อ 1 เนาะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เอามาเป็นวิจารณญาณกันด้วยนะจ๊ะ แม่จ๋าพ่อจ๋า วันอาทิตย์ป๊ะอู้ ถ้าพี่หมอดูจากไพ่นะคะ ก็มาแบบสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์วันศุกร์แล้วก็วันพฤหัสค่ะ ส่วนวันจันทร์อังคารพุธพฤจันทร์อังคารพุธอาทิตย์ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่วันนี้วันนี้แต่วันนี้วันนี้ด้วยนะ แต่วันนี้วันนี้คนเกิดวันอาทิตย์คุณได้ไพ่เจ็ดดาบ ใครที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยว่าอยู่นิ่งๆ อย่าเพิ่งไปยุ่ง อย่าเพิ่งไปเชื่อและการุณา เอ็นดูเขาเอ็นเราจะขาดเพราะไพ่เจ็ดดาบเนี่ยปัญหาตัวเองยังแก้ไม่ตก ยังคอยแก้ปัญหาคนนั้นคนนี้ตลอดเวลาเบรกได้เบรกนะแม่นะ ไม่เอานะแม่นะ ปัญหาที่เกิดเนี่ยมันเหนื่อยสารพัดสารเพอยากให้แม่เบรกนะ เอาตัวเองให้รอดก่อน survivor ตัวเองให้รอดก่อน และที่สำคัญใครเกิดวันอาทิตย์มีโอกาสไปเติมน้ำมันตะเกียงเทียนดวงประทีปบ้าง ดวงชะตาจะได้เปิดแบบฟันตรงหวานเจี๊ยบ วันนี้พี่หมอก็ไปกันก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในเทศกาลปีใหม่จีนนะคะ เดี๋ยวเราอีกอึดใจหนึ่งเราก็จะได้เป็นปีใหม่ไทยกันแล้วนะคะ หรือว่าช่วงสงกรานต์นะคะ วันนี้ก็ไปกันก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย